ปกติเวลาเขาปล่อยเขาไปปล่อยที่ไหนกันเอ่ย
อ่า ปล่อยปลาเป็นปล่อยอะไรก็ปล่อยแบบหัวพานอะไรเงี้ยแล้วเข้ามาปล่อยที่นี่แหละ
อ๋อ
แต่ว่าคือว่าเราไม่อยากให้ไปปล่อยตรงนู้นไง
จ้ะ
เพราะมันมีอวนดักอยู่ไง
คือดักขวาง
ตรงนั้นก็ได้ฮะ
โอ้ยนิ่มเลยกระดองนิ่มมาก อ่าไปนะ
ไอ้ตัวนี้ไม่ยอมไป
มีไข่นะไข่มันแบบ
ตัวนี้ก็ไม่ตายนะ
ไม่ตายมันกำลังค่อยๆไป
เอาน้องโอมา
โอ้ตกใจหมดเลย
มีอีกหลายตัว จับตรงนี้ หลวงพี่มีอีกนะครับหลวงพี่
ฮะ
มีอีกหลายตัวฮะเดี๋ยวเดี๋ยว ผมทำให้
เนี่ยถ่ายให้พี่ โอ้ถ่ายให้พี่เขาด้วย พี่เขาจะได้แบบว่าไปเก็บเป็นแบบว่าประทับใจ
ครับ
ขอบคุณครับ ไปเลย อันนี้เป็นปูม้า แต่ถ้าปูดำมันจะดุกว่านี้นะ
โอ้ปูดำนั่นไม่ได้เลยครับ หนีบนิ้วหักเลย
หนีบนะ
<laughs> ตัวใหญ่เบ้อเริ่ม
อืม อืม อันนี้นี่ถ้าเกิดคนมาเจอนี่หวะนะหลายเป็นม่องเลยนะ
ไปเลยครับปูผัดกับข้าวเหลือง
โยมพี่ปล่อยบ้างนะ
อ้าว
เอาปล่อยกันบ้างไปไหม
โอ้ ผมตัวสุดท้ายได้
ปล่อยบ้าง
มันยังไม่ไปอ่ะ
ไม่ตายสิ
นี่นี่นี่ไปไปไป
เมื่อกี้ไปไหนแล้วไม่รู้ตัวนั้นอ่ะ
อยู่ใต้ท้องเรือ
อ๋ออีกตัวหนึ่ง
มันต้องให้มันกินน้ำก่อน
อืม
มันไม่กินน้ำมันไม่ไป
กล้ามมันไม่ยืด อืมมันน็อกอยู่
อุ้ย
แบบมีไข่ด้วยแบบไข่แบบว่า
ใช่ไข่แน่นเลยฮะ
ใช่
ไปแล้ว
นี่เก็บแบบยางนี่ได้
ได้พี่
เอาไปทิ้งนะ เพราะเดี๋ยวเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันกินไงเดี๋ยวสัตว์น้ำมันกิน